วาวนานั้นเป็นยอดบุตรเพราะอบรมใจใจของคนเหลานั้นถ้าอบรมให้สงบอย่างหนึ่งให้เกิดความร,รู้แจ้งอย่างหนึ่งทั้งสองประการนี้ประเสริฐสุดคือสามารถชำระกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดสิ้นไปได้และใจของคนเราเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเป็นนายเหนือกายเหนือวาจา กายจะทำอะไรก็นึกคิดมาจากใจก่อนวาจาจะพูดอะไรก็นึกมาจากใจก่อนกายกับวาจาจึงเป็นเหมือนบริวารหรือผู้รับใช้ของใจการที่จะอบรมตัวเราให้ถูกต้องจึงต้องอบรมที่ใจเมื่อใจดีแล้วศีลก็เกิดมีขึ้นได้สมาธิก็เกิดมีขึ้นได้ ทานก็เกิดมีขึ้นได้ด้วยอำนาจของใจที่ดีแล้วใจเป็นบุญใจเป็นกุศลเรียกว่าใจดีการที่รับจะทำให้ใจของเราดีหลักที่สำคัญก็สองประการคือให้สงบและให้รู้แจ้งใจสงบเรงเรียกว่าเจนไปใจเป็นสมาธิก็ได้ไม่เป็นก็ได้แต่ขอให้สงบ อย่พิสูจน์ได้เช่นเมื่อผู้อื่นสบประมาทเราอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าใจของเราสงบเราจะนิ่งหรือผู้อื่นล่วงเกินเราอย่างหนึ่งอย่างใดถ้าใจของเราสงบเราจะนิ่งคําว่านิ่งนั้นไม่ใช่เป็นผู้แพ้แต่หมายความว่านิ่งเพื่อให้สงบ ถ้าไม่นิ่งแล้วก็ไม่สงบก็จะเกิดต่อลอ้อต่อเฉียงกันหรือเขาว่ามาเราก็ว่าไปเขามีคำพูดเขามีสุภาษิตไว้อย่างนี้คนที่ว่าเราก่อนเป็นความไม่ดีส่วนหนึ่งถ้าเราว่าคำหยาบตอบเขาคนที่ตอบเขานะเสียสองส่วน เพราะคนที่ว่าตอบว่าเสียสองส่วนนั้นเพราะว่าเป็นผู้ที่ถูกเขาว่าน่าจะยับยั้งได้แต่เมื่อยับยังยบย้งไม่ได้มีโอกาสที่ยับยั้งไม่ได้โตต่อไปก็จะเสียวาจาคำหยาบด้วยเสียจิตที่ควรเกิการสงบด้วยเพราะฉะนั้นจิตที่สงบไม่ใช่คนอ่อนแอไม่ใช่คนยอมแพ้ แต่เพราะเป็นคนปล่อยวางรักษาไว้ซึ่งศีลหรือธรรมเพราะศีลละธรรมนั้นชอบอยู่ในความสงบจึงจะเกิดความมั่นคงใจสงบแบบสามัญใจสงบแบบสมาธิมีคุณมีค่าเป็นคุณธรรมอันประเสริฐส่วนใจสงบที่ด้วยมีสมาธิหรือมีฌานนั้น จะเกิดผลอันยิ่งใหญ่คือมีปัญญาวิปัสนารู้แจ้งเห็นตามสภาวะธรรมที่เป็นจริงจนชำระจิตใจของตนให้หมดจากความโลภความโกรธความหลงหรือหมดจากอาสวะคือกิเลสหมักหม,มมอยู่ในใจของเรามาเป็นเวลานานๆานานได้หมดสิ้นไปเมื่อจิตใจมีความสงบมั่นคงในระดับนั้นแล้วจะเกิดปัญญาเป็นผล เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนาเป็นหนทางแห่งบุญแห่งความดีซึ่งควรอบรมให้เกิดมีขึ้นสรีระร่างกายนี้เป็นเหมือนหุ่นที่เราเข้าอาศัยชั่วระยะหนึ่งไม่ใช่เป็นสาระที่สำคัญไม่ใช่เป็นสาระที่จะพึ่งได้ต่อไป เป็นแต่เพียงอาศัยได้เพียงชั่วคราวเหมือนเรานั่งรถนั่งเรือโดยสารถึงที่มุ่งหมายแล้วเราก็ต้องจากที่นั่งนั้นไปกริระร่างกายนี้ก็เหมือนกันอาศัยโดยสารมาตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวกลางคนเป็นคนแก่แล้วถึงที่มุ่งหมายแล้วก็ต้องจากไปทิ้งร่างกายนี้ให้เกิดความผุพัง คนเราที่เรียกว่าตายเป็นแต่เพียงสรีระร่างกายเท่านั้นแต่จิตยังไปต่อไปอีกเหมือนกับคนอยู่บ้านแล้วบ้านพังเจ้าของบ้านไม่เป็นอะไรก็ต้องหาบ้านใหม่บ้านคือกายนี้ก็เหมือนกันมีลักษณะเป็นอย่างนี้เราจะไปหาบ้านใดดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กำลังที่เราเอาศัยบ้านเก่าอยู่ฉันใด เราจะไม่ได้ร่างหมายเกิดใหมา่พบใหมายดีหรือไม่ดีก็อาศัยบ้านนี้คือกายนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสแสดงว่าทรงแดงแบ,บพภาษารีบุตรว่าเทพพยาดาทั้งหลายเป็นจำนวนมากที่เขาสู่พบสู่ภูมิอันนั้นเขาได้ไปเพราะประพฤติธรรมของพระตถาคตจากมนุษย์โลกนี้เองไม่ใช่ขึ้นไปบำเพ็ญธรรมในชั้นเทวดาชั้นพรหม ปฏิบัติทมอยู่ในชั้นมนุษย์โลกนี้คนที่เกิดมาในมนุษย์โลกนี้จัดว่าเป็นผู้มีบุญคือได้เห็นทั้งสิ่งไม่ดีควรละเสียเช่นความชั่วเห็นทั้งสิ่งที่ดีที่เป็นบุญควรทำให้เกิดมีขึ้นในชีวิตของตนเมื่อได้มีความดีนี้แล้วก็มีสุขติเป็นที่ไปเพราะฉะนั้น ฐานของบุญเบื้องต้นที่ใช้สู่สุคติก็เพราะบุญที่เกิดมาในมนุษย์โลกนี้ทานบุญศีลบุญภาวนาบุญความสามารถสิ่งแวดล้อมในความเป็นไปของเราจะได้ประพฤติอยู่อย่างไรอย่าประมาทอย่ามัวเมาหรืออย่าเพลิดเพลินในสิ่งอื่นพึงชำระกายวาจาใจ ของตนให้เป็นบุญตามสมควรแก่ความแก่กำลังในความเป็นไปบุญทั้งทานบุญทั้งศีลบุญทั้งภาวนาที่เกิดมีขึ้นให้เกิดมีขึ้นในชีวิตชีวิตนี้จะไม่เป็นหมันไม่ว่างชีวิตนี้จะมีสาระมีประโยชน์มีคุณค่าจิตวิญญาณของเราเมื่อละโลกนี้ไปแล้ว จะได้ผู้อุปถัมภ์คือบุญนั้นไปสู่สุคติดังประสงค์เพราะฉะนั้นทานศีลภาวนาพอผู้มีพระพ่าเจ้าทรงสแสดงไว้เพื่อให้กอบประกอบคุณฟามดีให้เกิดมีขึ้นดังกล่าวมาด้วยประการชนิ้ต่อน,นี้ไปพึงตั้งใจอบรมจิตของตนให้เป็นสมาธิคือความตั้งมั่นหลักสำคัญสำคัญ ในการภาวนานั้นก็มีไม่มากแต่วิธีแก้ใจไม่สงบมีมากวิธีทำสมาธิมีไม่มากพระพุทธเจ้าทรงตัดสอนไว้ในพระสูตรหนึ่งท่านเมาหมายถึงให้คำนึงถึงจิตถึงอารมณ์ถึงสติสามประการน,นี้คือหลักการทำสมาธิจิตคือได้แก่ผู้นึกผู้คิด อารมณ์คือจิตที่ไปนึกถึงอะไรสิ่งนั้นเป็นอารมณ์และผู้ดูอารมณ์หรือดูจิตคือสติระลึกได้สามอย่างนี้เป็นข้อสำคัญสมมติว่าจิตของเรานึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธเป็นอารมณ์ของจิตมีสติคอยคุมอยู่อย่าให้จิตเผลอให้นึกพุทโธอยู่เสมอสติคุมจิตไม่ให้เผลออยู่ตลอดไปจิตก็สงบ เป็นที่สุดสามประการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเราจะภาวนาหรือทำสมาธิในที่ใดนึกถึงจิตผู้นึกผู้คิดและเราจะเอาอะไรเป็นอารมณ์สิ่งที่เป็นอารมณ์ดี่สุดก็คือพระพุทธเจ้าได้แก่พุทธโธพระพุทธโททธโผู้รู้ผู้เบิกบานผู้ตื่นแล้วผู้ค้นไั่ผู้รู้คือรู้แจ้เงเห็นจริง ผู้ตื่นแล้วคือหมายความว่าพ้นจากกิเลสแล้วมีสติปัญญาอยู่เหนือกิเลสกิเลสครอบงำไม่ได้ผู้เบิกบานหมายความผู้ที่มีความสุขกิเลสตามรางวานท่านไม่ได้ผู้พ้นภัยภัยที่เกิดจากกิเลสกามาสวะภาวาสวะอวิชชาสวะหรือโรคกดหลงราคะโทสะโมหะตามรางฟานท่านไม่ได้ ภัยเหล่านี้ต้องพินาศไปเองเพราะจิตของท่านหลุดพ้นที่ระหว่าพุทธโธเพราะฉะนั้นนึกถึงพุทธโธก็นึกถึงความบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์จิตของเราก็จะตรึกถึงพุทธโธเรียกว่าจิตมีพุทธโธเป็นอารมณ์ระวังย้ายเผอด้วยความมีสติเพียงเท่านี้ชื่อว่าทำมสมาธินึกว่าไปพุทธโธจิตที่นึกว่าพุทธก็มีสติรู้จิตนึกว่าโธก็มีสติรู้ นึกพุทธโธพุทธโธย้ำย้ซ้ำๆมากๆไว้อย่างนี้ทำให้มากๆได้เท่าไรก็ยิ่งเป็นความดียิ่งเป็นบุญเป็นกุศลสงบหรือไม่สงบก็ไม่เป็นไรขณะที่จิตของเรานึก,กว่าพุทธโธนี้จิตของเราเบิกบานจิตของเราเป็นกุศลถ้าเราไม่นึก,กว่าพุทธโธจิตของเราไปน,นึกอะไรร้อยแปดพันประการ เพราะฉะนั้นละเลิกจากอารมณ์ 108, ร้อยแปดพัมการเหลือเพียงแต่พุทโธจิตจริงได้บุญจิตก็จะสงบดังนั้นต่อน,นี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธรด้ความีสติรักษาอารมณ์คือจิตของตนให้สงบอยู่กับพุทโธดังในกล่าวมาแล้วให้นานๆก็จะเป็นกุศลในชีวิตของตนให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นจงตั้งใจปฏิบัติต่ตอไป